สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคนธาตุไฟนะคะ ไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ เพื่อนๆในปักแรกของเดือนมิถุนาเนาะ นะคะ พลังงานนี้แน่นอนละค่ะ เป็นพลังงานโดยรวมก็คืออ่านไพ่โดยกว้างๆ มินไม่ได้เจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใด อย่าเอาการดูดวงทั่วไปนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นว่าเป็นเรานะคะ ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย ไพ่ใบแรกของคุณนะคะธาตุไฟค่ะ ไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ1เหรียญธาตุไฟมีโชคด้วยนะคะ คำว่าโชคอาจจะไม่ใช่โชคฟุกๆเสมอไป เช่น ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ การเงินการทองประสบความสำเร็จเนาะ เพื่อนๆถือว่านี่ก็เป็นโชคลาภของเราหรือความรักเพื่อนๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา คนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่การงานการเงินมั่นคงนะคะ คนใหม่ๆนะเพื่อนๆตรงนี้นะ มันถึงเวลาแล้วเนาะ The Empress นะคะ ไพ่ตรงนี้และไพ่หงายไพ่ออกมานะคะ เป็นไพ่ Emperor มันถึงเวลาแล้วที่ชาวธาตุไฟนะคะ คุณจะได้เจอเนาะเพื่อนๆนะ คุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆ เพราะเราเป็นคนน่ารักนะคะ เพื่อนๆตรงนี้เนาะ Reconciliation นะคะ ไพ่ตรงนี้อาจจะหมายถึงสิ่งเก่าๆ ถ้าไม่ใช่ชาติปัจจุบันนะคะ คนเดิมๆนะคะ มินจะตีไปทาง คนเราเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอกค่ะ เพื่อนๆ ถ้าศาสนาพุทธของเรานะคะ เราเคยสร้างกุศลผลบุญร่วมกันมานะ คุณจะได้เจอ คนที่จะเข้ามาเกื้อกูลคุณนะคะ Emperor Empress นี่เป็นไพ่เมเจอร์ชุดใหญ่ เป็นไพ่คู่ออกมานะ คุณจะได้เจอคนที่ เคียงบ่าเคียงไหล่ คนที่รู้สึกว่าเอ้ยถูกโฉลกตรงกับคุณนะคะ มีหน้าที่การงานการเงินมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามองตาแล้วเข้าใจ เขาอาจจะมีหน้าที่ฐานะการเงินการงานมั่นคง อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะเพื่อนๆเนาะได้ด้วยนะ หรือนะคะเป็นคนไทยด้วยกันนะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล นะคะหรือว่าเขามีหน้าที่การงานโตก็ได้นะคะ ถ้าตรงนี้เนาะเป็นคนที่ นะคะมีความรับผิดชอบนะคะในหน้าที่การงานเป็นคนมั่นคงคบกับคุณได้ระยะยาวก็ได้นะเพื่อนๆสี่ไม้เท้าคือความมั่นคง แต่ถ้าสถานะใดนะคะธาตุไฟนะคะธาตุไฟคงจะเยอะเนาะเพื่อนๆนะคงไม่มีใครมาเสียใจได้ทุกท่าน บางคนธาตุไฟเขาก็มีความสุข ครอบครัวก็แฮปปี้ก็มีมันอาจจะตรงนะคะเป็นบางคลิปนะคะตรงกับณตอนนี้เนาะ มินจะพูดถึงเรื่องนะคะคนที่ใครก็ตามที่ธาตุไฟคบกันมายาวนาน มีโอกาสนะเพื่อนๆนะได้ของขวัญของฝากมีโอกาสนะเห็นไหมอันเนี้ยเขาเรียกว่านะคะ มันถึงเวลาแล้วที่ความรักของคุณจะมั่นคงไปอีกก้าวหนึ่งการได้พูดคุยเรื่องแต่งงาน มีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันนะคะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาตินะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะแต่ถ้าแน่นอนล่ะถ้าคุณโสดคุณจะได้เจอความรักคนที่ใช่สำหรับเราแต่นะคะ Temperance นะคะ อาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าแตกต่างกับเรานะเพื่อนๆเนาะนะคะ อายุก็ได้ศาสนาก็ได้เชื้อชาติก็ได้หรือคนที่รู้สึกว่านะคะเราต้องปรับ balance บางสิ่งบางอย่างหรือคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกระตือรือร้นเพื่อเขาไม่ใช่เพื่อเขานะที่ผ่านมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะเหมือนคุณที่รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นคนที่แบตหมดอะนะ รู้สึกว่าเราไม่ค่อยกระตือรือร้นสิ่งใดพอคนนี้ก้าวเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นคนที่มั่นคงกว่านี้นะคะเราเปลี่ยนแปลง นะคะบางสิ่งบางอย่างหมายถึงว่าตัวเราที่ดีอยู่แล้วเราอาจจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในมุมมองของเราได้กว้างขึ้นเพราะไพ่โยก The World นะคะคือเรามองภาพอะไรหลายๆอย่างที่มันกว้างขึ้นโตขึ้นก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ หรือคนคนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเราไพ่สลับกันได้นะเมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นตัวของตัวเองฉันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่เขาเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อเราเพื่อ balance เพื่อให้เราเป็นสองถ้วยนะเพื่อนๆนะ นะคะไพ่ตรงนี้คือความรักคือความเข้าใจ นะคะเขาอาจจะเข้ามาในลักษณะที่เป็นเพื่อนนะเป็นกัลยาณมิตรอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนที่เจอกันทางโลกออนไลน์ นะคะตรงนี้หรือที่คุณคบกันมานะคะยาวนานแล้วก็ได้นะเปลี่ยนสถานะสักทีแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะคุณจะเจอ The Magician เนาะคนที่ใช่หนึ่งนะคนที่ทำงานในองค์กรนะเพื่อนๆ Emperor องค์กรขนาดใหญ่หรือเขาเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะคะเป็นคนมีสีมีตำแหน่งถ้าเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะหรือเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็น consult ให้ผู้อื่นคนคนนี้เป็นคนฉลาดเป็นนักพูดก็ได้ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งมีความสามารถนะคะจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเวลาบทจะอยู่ในบ้านเขาก็อ่อนโยนอ่อนหวานบทจะทำงานเขาก็เก่งมีความมั่นคงหรือบางท่านอาจจะเจอคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายการบินการเดินทางเป็นแอร์เป็นสจ๊วตหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถได้ด้วยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ นักเดินทางบ่อยก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมา The Empress แน่นอนล่ะคนคนนี้เป็นคนที่ถึงเวลาที่จักรวาลเพื่อนๆนำคนที่คู่ควรนะคะให้กับเราขอเพียงแต่เพื่อนๆธาตุไฟนะคะคำว่านะคะ จงศรัทธาบางคนอธิษฐานนะคะขอพรให้เจอความรักที่ดีเมื่อกุศลนะคะเต็มแล้วเต็มเปี่ยมแล้วมันถึงเวลาที่ใช่นะคะมินว่าคุณจะได้เจอเพียงแต่เราศรัทธาศรัทธาคือ มองในแง่บวกนะเพื่อนๆไม่มีใครที่จะเสียใจตลอดไปบางทีบางสิ่งบางอย่าง The Temperance The World เนาะเราอาจจะจบบางสิ่งบางอย่างนะ The World นี่หมายถึงจบก็ได้จบหมายถึงว่าจบแบบ complete เพื่อนๆ ที่เราคิดว่าเราตกตะกอนความคิดแล้วว่าเอ้ยคนแบบเนี้ยหรือเราแบบเนี้ยเราคบกันมานานเราเรียนรู้แล้วว่ามันเป็นอย่างเงี้ย นะคะ เราอาจจะจบเพื่อได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแล้วมันดีขึ้นบางคนจบ นะคะเมื่อออกไปเรียนรู้โลกภายนอกนะคะเรารู้แล้วว่าใครคือโลกทั้งใบใครคือคนที่ใช่เขาจะกลับมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงและมั่นคงเพื่อเราคือเพื่อกันและกันแต่ถ้าไม่ใช่แปลว่านะมันเป็นโอกาสดีที่คุณจะอาจจะได้เริ่มต้นใหม่เจอคนที่ใช่กว่านะคะทีนี้มาดูกันที่ผ่านมาบางคนความรักอยู่ไกลกันนะคะดูนะบางคนความรัก move on เป็นวงกลม บางคนเจอความรักที่ไปไปกลับกลับมีอะไรที่แตกต่างกันหรือใกล้รู้สึกว่า เรารู้สึกว่ามันไม่มั่นคงน่ะ มีบางคนทัศนคติไม่ตรงกันเพื่อนๆห่างกันออกมาก็ได้นะคะบางคนเจอคนที่มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วก็ได้งั้นมินขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ทำไมต้องดูอดีตนะคะ5นาทีที่แล้วเมื่อวานนะคะเดือนที่แล้วก็อดีตจะได้รู้ที่มาที่ไปว่าพวกคุณมีปัญหาอะไรกันปัจจุบันก็ดูแล้วทีนี้มาดูว่าเขาเป็นยังไงความคิดและแนวโน้มเป็นยังไงมันจะครบหมดเลยนะคะเดี๋ยวขอดูนะคะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง นะคะธาตุไฟ บางคนนะคะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ นะคะธนูลัคนาธนูกรกฎลัคนากรกฎนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรเนาะที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะณตรงนี้ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กถือดาบเนาะธาตุลมตุลกุมเมถุนที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอใครสักคนที่ อายุน้อยกว่าเราอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนเขามีทิฐิก็ได้เพื่อนๆแต่บางคนบอกว่า เขาก็อายุเท่าเราหรือโตกว่าเราก็ได้แต่ว่าบางช่วงบางเวลานิสัยช่วงนั้นอาจจะเป็นนิสัยที่ เราก็มีความเป็นเด็กได้ถูกไหมคะเอาแต่ใจตัวเองหรือมีคนที่ส่องกันไปส่องกันมาโดนปิดกั้นมีกำแพงหรือบล็อกอะไรกันไปนะคะ ที่ผ่านมานะคะควีนถือเหรียญนะ ความรักความสัมพันธ์มีอีโก้หรือนิ่งนะคะตรงนี้บางคนไปโฟกัสในที่สิ่งที่ตัวเองอยากทำหรือ คุณทำมาเยอะแล้วก็ได้เพื่อนๆธาตุไฟคนเลยรู้สึกว่า นะคะเห็นไหมที่คุณเอาเหรียญออกมาดูนะคุณก็ชื่นชมนะ แต่คุณคล้ายๆว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณนั่งบนบัลลังก์ของตัวเองเริ่มกลับมาใส่ใจเริ่มคิดได้เริ่มมองเห็นอะไรในภาพกว้างๆเหมือน The World นะคะ คนที่ได้ The World คือคนที่มีความรู้ไม่ได้หมายถึงความที่รู้ต้องไปจบนะคะด็อกเตอร์ไม่ใช่นะคะคนที่มีความรู้ มีประสบการณ์ในการเรียนรู้โลกกว้างอะไรหลายๆอย่างมีที่เรามองหลายมุมโดยเฉพาะความรักนะคะเราเรียนรู้อะไรกับคนรักของเรากับคนนี้มาเยอะแล้วก็ได้นะเพื่อนๆมาดูกันอีก ได้แช่รอดความรักความสัมพันธ์ นะคะบางคนอยู่ไกลกันบางคนเดินทางบ่อยนะความสัมพันธ์มันเลยรู้สึกนิ่งๆเงียบๆหรือเปล่า จัติกนะคะชาวตุลลัคนาตุลความรักความสัมพันธ์มันมีข้อตกลงอะไรบางอย่างมันมีอะไรต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะในความรักความสัมพันธ์เนาะ หรือเราเจอความรักที่เขาช่างเลือกนะเพื่อนๆเนาะตรงนี้7ถ้วยความรักคุณมีความหวังและมีความฝันบางคนสับสนก็ได้นะ คิดเยอะคิดมากฟุ้งไปเรื่อยนะ <laughs> นะคะบางคนเจอคนที่รู้สึกเขามีทางเลือกเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีทางเลือกตัวเลือกเยอะมากมายคุยหลายคนหรือเปล่านะคะทำให้เรารู้สึกว่าตกเป็นตัวเลือกเราเลยอยากได้ความชัดเจน มาต่อกันนะ10ดาบ ความรักความสัมพันธ์มันไม่ใช่เพิ่งเป็นนะเพื่อนๆเราเหนื่อยสะสมมาเยอะบางคนไม่ได้หมดรักหรอกแต่หมดแรงนะเพื่อนๆนะเหนื่อยมาเยอะกับคนคนนี้แทงเราข้างหลังหรือเราเหนื่อย กับเขามาเยอะนะคะจนต้องหามออกมาหมดแล้วแปลว่าเราเหนื่อยมานาน นะคะ The Judgment นะคะ ไพ่เวรกรรมนะคะที่จริงไม่ได้มีอะไรหรอกไพ่เวรกรรมคือกรรมก็คือพฤติกรรมและการกระทำของเราเนี่ยแหละเพื่อนๆทำอย่างไรมันก็จะได้อย่างนั้น นะคะแต่ว่าบางคนเราตกสถานการณ์ที่ เราอยากจะหลุดพ้นนะบางคนนะคะไปขอพรบางสิ่งบางอย่างให้ได้สมหวังหรือถ้าไม่ใช่ก็ขอให้เราหลุดจากห่วงวิบากกรรมตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่ทำไม่โอเคนะคะนอกใจ ให้คุณคิดเลยว่า ความยุติธรรมจะมาเสิร์ฟถึงที่ปล่อยเขาไปค่ะเพื่อนๆนะคะเราอาจจะจบจากวิบากกรรมของเขาเพื่อเราจะได้มาเจอความรักที่ใช่สำหรับเราก็ได้บางคนอยู่ในห้วงเวลาที่เมื่อไหร่ฉันจะหลุดพ้นสักทีนะคะอะไรประมาณนั้นนะคะคุณจะหลุดนะ Hierophant ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภความรักที่ผ่านมาคุณเรียนรู้อะไรกันเยอะหรือบางคนมีปัญหา นะคะทางด้านศีลธรรมก็ได้เขาอาจจะเป็นคนมีคู่แล้วหรือบางคนนะคะเกี่ยวกับศาสนานะคะเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้มีปัญหาหรือไม่นะคะพวกเรานี่แหละ รู้สึกว่าเรียนรู้อะไรกันมาเยอะเลยความรักมันจืดชืดมันเย็นชามันไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะ คือเปิดไพ่เล่มเดิมๆมันก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆมันเหนื่อยมาเยอะแล้วนะกับการเรียนรู้ ไนท์เธอเรียนนะคะนิ่งนะความรักความสัมพันธ์คุณบอกคุณไม่อยากเป็นผู้ให้ ไม่อยาก take action ก่อนไม่อยากให้ก่อนแล้วความรักอยากได้ความเข้าใจอยากได้ความเท่าเทียมไม่ใช่เราร้องขออยู่ฝ่ายเดียวนะคะเพื่อนๆ มีบางคนที่รู้สึกว่าไม่ง้อนะคะไม่ค่อยใส่ใจหรือนะคะขีดให้คนอื่นอยู่ในกรอบนะคะในของตัวเองแต่ตัวเองทำอะไรก็ได้นะคะ The Hangman เนาะความรักนี้ที่มีทุกข์บางคนไปยุ่งเกี่ยวกับคนมี เจ้าของบางคนไปยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งหรือเปล่านะคะความรักความสัมพันธ์ บางท่านติดวิบากกรรมตรงนี้นะคะไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงทุกข์ใจมากมายนะคะในจิตที่ผูกพันกับคนคนนี้แต่คุณจะหลุดนะคะเพื่อนๆนะ คะ มาดู ฝั่งเขาบ้างนะคนที่มีเป็นปัญหากับคุณนะเขาเป็นยังไงบ้าง นะคะคนที่เป็นประเด็นเนาะ เขาไปได้ดีไหมถ้าสมมติเขาไปมีคนใหม่หรือที่เขานิ่งใส่นะเขาทำอะไรนะเพื่อนๆไนท์จุดถ้วย มันเหมือนของคุณเลยนะคะเนี่ยใช่คุณหรือเปล่านะคะหมอก็ไม่ทราบเดี๋ยวหมอจะอ่านให้ละเอียด ใบแรกนะคะเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะไปง้อเขาหรือตัวเขาอาจจะมาง้อเราก็ได้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวขออ่านเพิ่มเติมนะคะ9ถ้วยคนคนนี้บางคนรักเพศเดียวกันรักได้หมดแหละ ความรักความสัมพันธ์คนนี้เขาบอกเขา9ถ้วยเขาก็กลับมาดูแลตัวเองนะ9ถ้วยเนี่ยที่จริงนะคะใบนี้มีตำนานเยอะ นะคะความหมายเยอะเนาะแต่จะตีกรอบให้เพราะว่าโคชชิ่งกันคนคนนี้นะคะบางครั้งเขาไม่เติมเต็มหรอกนะคะหรือคนคนนี้เขารู้สึกว่า เขามีคนที่มาชอบเขาเยอะแยะแหละไม่จำเป็นต้องมีคุณก็ได้อันนี้หมายถึงความรู้สึกของเขา เราอยู่กับตัวเองหรือเรามีเพื่อนมีฝูงหรือเรามีคนเยอะแยะที่จะมาชอบมารู้สึกดี นะคะ การมีคนมาชอบเยอะแยะนะคะ ทุกคนมีแล้วค่ะ แต่คนที่จะมีความรักที่ซื่อสัตย์ที่เป็น Empress นะคะ ที่ดูแลเอาใจใส่ดีนะ ให้ความรักความเอาใจใส่ ซื่อสัตย์จริงใจมันหายากนะเพื่อนๆ คู่รักหาง่าย แต่คนรักที่จะเคียงบ่าเคียงไหลเราอยู่จนแก่จนเฒ่า ไม่ว่าคุณจะตกทุกข์ลำบาก เขาก็ยังอยู่กับคุณนั่นแหละคือความรักที่ซื่อสัตย์ นะคะ บางคนอยู่กันมานาน ก่อร่างสร้างอะไรมาเยอะพอร่ำรวยมั่งมีก็ตีจาก นะคะลืมคู่ทุกข์คู่ยากที่เคยลำบากด้วยกันมานะคะนี้นะมินให้ข้อคิดนะคะ เด็กถือดาบนะคะคนนี้นะคะมีคนแอบสืบแอบส่องแอบมองอยู่นะคะนิ่งเงียบแต่ฉันส่องฉันมองเธออยู่นะ คุณอาจจะบอกว่าบล็อกแล้วเขาจะส่องได้ยังไง ก็คือยังอยากรู้อยากเห็น บางคนกับส่องทางเพื่อนนะคะ ให้เพื่อนส่องหรืออะไรก็ตามเขายังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะเพื่อนๆ สองถ้วยนะคะช่างตรงกับคุณเหลือเกินนะคะตรงนี้นะคะ มันเหมือนว่านะคะคนคนนี้นะเขารู้สึกว่าเขาดีถูกคิดถึงใครสักคนนะคะ อยากกลับมาคืนดีคนที่เป็นสีไม้เท้าคนที่เขา เคยมั่นคงเคยพูดเรื่องความมั่นคงหรืออยู่กันนานนะคะเขาคิดเครียดมากเลยนะคะ ตอนนี้รู้สึกนอนไม่หลับ นะรู้สึกว่าเมื่อก่อนอาจจะมีความสุขแต่ตอนนี้เริ่มทุกข์แล้วเริ่มเหงาแล้วนะเพื่อนๆเริ่มเศร้าแล้ว เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยฉันก็มีพร้อมทุกอย่างนะคะ ทีแรกฉันก็มีอีโก้ฉันมีใครก็ได้แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเหงาเนาะอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆ หนึ่งไม้เท้านะคะ The Chariot นะคะ หนึ่งนะคะถ้าคนโสดคุณจะเจอใครสักคนที่จะเป็น Chariot ของคุณนะคะเห็นไหมไพ่มันตรงกัน คนที่จะ พยายามเพื่อเราเคียงบ่าเคียงไหล่อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลคนที่ชอบเดินทางบ่อยนะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ เหมือนเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะตรงนี้นะเขารู้สึกดีกับคุณจะเข้ามาในลักษณะกัลยาณมิตรถ้าเป็นคนโสดนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะเขาก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ขาดก็คือความรักเขาพร้อมที่จะมั่นคงกับคุณแต่ถ้าบางคนที่เป็นปัญหาประเด็นมินว่าเขาไปมีคนใหม่ก็ได้นะหรือคนคนนี้นะคะเพื่อนๆ9เหรียญ9ถ้วยเขามีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมีพื้นที่เป็นของตัวเองฉันพร้อมที่จะ friendly พร้อมที่จะคุยกับใครแต่ฉันไม่พร้อมที่จะให้สถานะกับใครก็ได้ ถ้าคุณจะเข้ามาคุณรับตรงนี้ได้ก็รับแต่บางท่านนะคะที่มีปัญหาประเด็นแต่มินว่ามันเหมือนเขาตรงนี้แต่เขายังนึกถึงคุณนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นะคะบางคนได้แต่ส่องได้แต่มองเนาะไม่ทำอะไร <laughs> มาดูกันว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับธาตุไฟ ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็น นะคะเป็นไนท์ถือถ้วยนะเพื่อนๆ The World บางคนความรักอยู่ไกลกันนะคะบางคนความรัก The World นี้เป็นไพ่ของเมเจอร์สุดท้ายที่มินพูดนะคะ บางคนนะคะความรักความสัมพันธ์นี้มีการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะเมื่อเราได้เรียนรู้เมื่อเราได้คิดได้เมื่อเราได้ทบทวนได้เขาบอกคุณนี่แหละคือความสมบูรณ์ นะคะ ความเติมเต็มที่เขานะคะได้จากคุณเพราะว่าไพ่โยกกับ The Empress เนาะในถือถ้วยมีคนที่รู้สึกคิดถึงคุณนะเขาบอกคุณเป็น Empress ไม่ว่าเขาจะคบกับใครไม่ว่าเขาจะห่าง คุณไปเขาไม่มีวันที่จะลืมชาวธาตุไฟนะคะลืม Empress คนนี้ นะ The World คือนะคะบางคนอาจจะเจอความรักที่เป็นต่างชาติเป็นคนไกลหรือบางคนอยากจะนะคะอยากจะวนกลับมาก็ได้นะคะแปดไม้เท้าเพื่อนๆอยากสื่อสารอยากพูดคุยนะคะ ควีนถือไม้เท้านะคะ กระโดดออกมาเดียวหมอเขาอ่านรวดเดียวเนี่ย บางคนนะคะยังวนเวียนกับสิ่งเดิมๆนะเพื่อนๆตรงนี้นะ หนึ่งดาบ สี่ไม้เท้า The Magician Hierophant The Empress Strength นะคะ หนึ่งถ้วยเพื่อนๆ สามถ้วย เก้าเหรียญไพ่ใต้สำหรับเป็น The Sun มีพูดถึงคนที่มีประเด็นกันก่อนนะคะเขายังคิดว่าคุณเป็น The Sun ของเขา นะคะเขามองเขานึกภาพทีไรนะคะนึกภาพสิ่งเก่าๆวันเก่าๆนะคะคิดว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสุขกับเขาเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ดีมากคุณเป็นผู้หญิงที่คล้ายๆว่าเป็น Empress เนาะเป็นเบอร์หนึ่งเป็น number one ไม่ว่าเขาจะไปเจอใครไม่ว่าเขาจะอยู่กับตัวเองหรืออยู่กับใครอยู่กับใครไม่สามารถลืมคุณได้คิดถึงความสุขที่คุณเคยมีให้เขานะตรงนี้มันเหมือนเขารู้สึกว่าอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาเริ่มรู้จักรู้ใจตัวเองเพื่อนๆนะคะตรงนี้นะ นะคะที่ผ่านมาเขาบอกคุณเป็นพ่อพระแม่พระเราเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะข้อดีข้อเสียของกันและกันนะคะ The World คือการเข้าใจในตัวตนของเราเป็น แต่มินไม่ได้บอกว่าต้องเข้าใจว่าเขาเจ้าชู้แล้วเราต้องทนต้องยอมในสิ่งที่เขาเป็นไม่ใช่นะคะมันหมายถึงว่าถ้าบางคนเขาเคยทำอะไรที่ผิดพลาดมีบางคนที่เริ่มคิดได้ ว่าไม่สามารถลืมคุณได้อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งคือพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะไพ่พื้นดวงมันอย่างนั้นพร้อมที่จะกลับตัวพร้อมที่จะพัฒนาให้ความรักมันลงตัวมันใช่นะคะตรงนี้ขึ้นมา อยากกลับมาหาคุณก็คือคุณเป็นคนเก่งยอดหญิงของเขานะคะคุณสามารถดูแลตัวเองได้นะคะเขาอยากคุยกับคุณแต่เขากลัวว่าคุณกับเขาห่างกันไปนาน นะคะเพื่อนๆมันมีช่องว่างในหลายสิ่งหลายๆอย่างกลับมาคราวนี้ คุณอาจจะไม่รับก็ได้หรือไม่ก็คุณอาจจะมีคนอื่นแล้วนะคะตรงนี้เนาะ ทีนี้มาดูระหว่างคนโสดนะคะคิดยังไงคุณสมมติคุณที่คุณเจอ นะคะไพ่ The World เนาะบางคนความรักอยู่ไกลกัน นะคะมินจะบอกว่า ถ้าคนที่ใช่ไม่ว่าจะอยู่คนละซีกโลกเพื่อนๆมันไม่ไกลหรอกถูกปะ แต่ถ้าคนอยู่ใกล้แต่ถ้าใจมันไม่ได้รักแล้วมันก็เหมือนห่างไกลเหลือเกินนะ ณตรงนี้มีคนที่คุณโสดนะคะคิดว่าคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะ คนที่รู้สึกว่าใช่คนที่เป็น The Sun เขาเจอเราเขาจะรู้สึกว่าทำให้เขามีความสุขทำให้เขายิ้มได้ เขาบอกว่าเขาจะอยากชัดเจนนะคะอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ อยากสร้างอนาคตอยากให้ความมั่นใจ อยากคบคุณระยะยาวเพราะคุณอาจจะเป็นความสุขของเขาแต่ว่าเก้าเหรียญไม่รู้สิคุณอาจจะยังไม่เปิดใจมากหรือเปล่าคุณอาจจะอยากอยู่พื้นที่ของตัวเองไหมหรือเราเคยมีประสบปัญหานะคะในสิ่งที่ไม่เป็นอย่างที่เราหวัง เราเลยไม่ค่อยเปิดใจหรือเปล่าเพื่อนๆตรงนี้เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะคนนี้เขาชื่นชมเรามาดู action กันบ้างนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ action นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง หนึ่งไม้เท้าบางคนเริ่มขึ้นมาหลายรอบแล้วมินจะอ่านให้นะบางคน รองานใหม่บางคนเปลี่ยนแปลงใหม่รับราชการมีโอกาสก้าวหน้านะคะบางคนรอสอบแข่งขันรอรับราชการหรือน้องๆสอบนะคะผ่านนะคะตรงนี้รอเงินทุนนะคะได้บางคนรอเรียนต่างประเทศรองานต่างประเทศมีโอกาสเดินทางต่างประเทศ นะคะที่จริงคุณเป็นเดมเพลนเนาะสมบูรณ์มีกัลยาณมิตรมีเพื่อน นะคะ ราชการนะคะหน้าที่การงานโตนะคะเพื่อนๆนะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาธาตุไฟมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นบางคนอาจจะเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆถือว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อเริ่มต้นใหม่แล้วดีนะคะมินขอเกริ่นแค่นี้เนาะเพราะมินดูนะคะดวงความรักนะคะของธาตุไฟหนึ่งไม้เท้านะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไง The Sun เพื่อนๆสามไม้เท้า เด็กถือเหรียญ หกถ้วยกระโดดลงมามีคนอายุน้อยกว่าคุณมากๆนะคะจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ด้วยนะคะคุยเหรียญมีธาตุดินกันพฤษภมังกรคนอายุน้อยธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะที่เด่นๆ8ไม้เท้า2ถ้วยขึ้นมาหลายรอบละ นะคะถ้าไม่คืนดีกันตอนนี้ <laughs> จะไปคืนตอนไหน นะคะแต่คุณอาจจะคิด นะคะคิดเรื่องเงินเรื่องงานเราเหมือนเรารู้สึกว่าเราเปิดใจไม่มากพอ นะคะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเราเคย เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างละ10ไม้เท้านะคะ9เหรียญเห็นไหมใต้สำรับยังเป็น9เหรียญตะกี้ เดี๋ยวทำพาเลนขอสุดท้ายใต้สำรับ นะคะ The Strength นะเพื่อนๆ Strength นี่สิงห์ลัคนาสิงห์เนาะนะคะแล้วก็ทุกอย่างมินอ่านให้หมดละธาตุนะคะ คือมันหมายถึงว่ามีใครสักคนแหละอยากจะวนกลับมานะ6ถ้วยอาจจะเป็นคนที่ หมอไม่ทราบว่าคุณเคยคุยกับใครมาบ้างเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมคนเก่าสมัยไหนนะคะตรงนี้เนาะ นะคะหรือคนที่ห่างออกไปนะคะอันนี้มีโอกาสวนกลับมาคนอายุน้อยเขาก็ยังมาผูกพันกับคุณยังวนยังเวียนเพราะเขาผูกพันกับคุณนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เนาะมีอะไรที่แตกต่างกันบางคนแตกต่างกันทางอายุศาสนาเชื้อชาติหรืออยู่ไกลหรือวนๆกลับๆนะคะไพ่ตรงนี้บางท่านแต่ว่าตัวเรานะเพื่อนๆนะเป็นสเตนเป็น9เหรียญ นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองนะคะควีนเหรียญเนาะ มันเหมือนเราตอนนี้เราอาจจะมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองทำเงินทำงานเงินคุณเยอะงานคุณแยะด้วยค่ะมากกว่าแต่ความรักคุณก็ยังคุยอยู่นะคะแต่ว่าคุณให้ลักษณะมันว่าคนเก่าก็วนกลับมาคนใหม่ก็มีเพื่อนๆนะคะลองเปิดใจดูนะคะมีคนที่อยากเข้าหาคุณคนใหม่ๆพร้อมที่จะพัฒนาแต่ความรักนะคะมันเป็นการเรียนรู้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปส่วนคนเก่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่า คุณจะรับไว้ไหมเพราะมีบางคนอยากจะย้อนกลับมามีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะณตรงนี้ไพ่ของคุณมันขึ้นดีด้วยบางคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินนะคะตรงนี้ด้วยความรักเดอะซันขึ้นขนาดนี้เนาะ นะคะมินว่าคุณจะเจอใครสักคนที่ ประสบความสำเร็จเขาอาจจะมีชื่อเสียงเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรามีความสุขจังลองเปิดใจดูนะคะคุณอาจจะอยากอยู่ที่ว่าเรามีความสุขกับอยู่กับเพื่อนอยู่กับงานอยู่กับเงินของเราเราอยู่ได้ด้วยนะคะแต่แน่นอนแหละไอ้ความรักนะมีคนเข้าหาเรา นะพร้อมที่จะพัฒนามันขึ้นอยู่กับคุณจะเปิดใจหรือเปล่านะคะเท่านั้นเอง งั้นมินขอไพ่แนะนำคุณดีกว่าคนหันหลังให้นะคะที่ผ่านมาก็จะกลับมาสำหรับบางคนเนาะ ขอไพ่แนะนำให้นะคะ ความรักธาตุไฟนะคะจะเป็นยังไงบ้าง คิงถ้วยนะคะ The Magician 1เหรียญ นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ8เหรียญ <laughs> ไพ่นี้กระโดดออกมา โอ้เป็นลางดีมากๆลางดีนะ10เหรียญชาวนะคะธาตุไฟ1นะคะ คุณจะค้าขายหรือทำอะไรหรือรอเงินก้อนใหญ่คุณจะสำเร็จบางคนรอขายที่ขายทางรอเงินซื้อบ้านหรือรอได้ที่ดินมีโอกาสนะคะงานเงินคุณสะพัดมากๆเลยเพื่อนๆปันแรกๆมันอาจจะติดขัดมีปัญหาแต่มันจะสำเร็จทีหลังนะคะตรงนี้นะมีโชคมีลาภด้วยธาตุไฟส่วนความรักนะคะแน่นอนล่ะมีคนมารู้สึกดีกับคุณมีคนที่ใช่เข้ามาแต่ตัวเราอาจจะมุ่งเน้นไปเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าในช่วงนี้นะคะลองดูนะคะลองเปิดใจค่อยๆคุยค่อยๆคบเป็น นะคะมีคนที่พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้เราคนที่ใช่มาแล้วเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line มินอยู่ใต้วิดีโอคลิปนะคะเพื่อนๆนะ ดูดวงนี้นะคะพร้อมที่จะต้องรอคิวได้โอนจองไม่ใช่ได้ดูวันนั้นนะคะโอนจองเพื่อจะรอคิวนะคะได้ถึง 1-2 วันแล้วก็พร้อมที่จะดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายด้วยนะคะชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ